คุณหลายๆจ้าคุณแม่ท้องหนักจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ไอ้ เฒ่าใจ ถึงแม้โต๊ะไอ้สั้นแม้โอ้ยเนาะ ว่ามันสิขึ้นไป คุณทีสา มารถนะคะขอบคุณพี่เวทภากาค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆ คุณแม่โสพลโอ้ไปเที่ยวไหนเนาะติ <laughs> ไม่ได้เที่ยวจ้าไม่ได้เที่ยว คุณแม่โสพลเด้อค่ะเด้อคุณแม่โสพลตอบกับพี่เวทกานำเด้อจ้าเด้อ ตี 3กว่าๆเมื่อสักคืน ทักทายจับมือกันจ้ะทักทายจับมือกัน จับมือกันไปจ้ะจับมือกันไป แม่นจ้าคุณแม่ อันยายตึงก็เข้าใจว่าแม่ ซ้ำซ้ำซ้ำสั้น พี่นะ <laughs> สู้ๆจ้าสู้ๆซ้ำสั้นพี่นะ ความหมายนะ ค่ะพี่เวชจ้ะเดี๋ยว ไอ สวัสดีจ้า สวัสดี พี่เวทกาตอบกับแม่ตะพคองด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณ ประมาณนั้นแหละจ้ะ เดี๋ยวไอ้ยาย แต่ตอนนี้ ได้ยินอยู่เป็นบ่จ้าได้ยินเสียงทุกอย่างเข้าไปบ่ ไปถึงแม้ตกไอ้สั้นแม้โอ้ยเนาะว่ามันสิขึ้นไป คุณแม่โสพลเด้อค่ะเด้อคุณแม่โสพลตอบกลับพี่เวทกานำเด้อจ้าเด้อ แม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้คือกันจ้ะ แม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้คือกันจ้ะ จ้า ประมาณนั้นแหละจ้ะ เดี๋ยวไอ้ยะ จ้ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ซ้ำซ้ำซ้ำสั้น พี่นะ <laughs> สู้ๆจ้าสู้ๆซ้ำสั้นพี่นะเข้าใจกันจ้าสู้ๆไปนำกันจ้าสู้ๆไปนำกันสู้ๆไปด้วยกันค่ะ ประมาณนั้นแหละจ้ะ เดี๋ยวไอ้ยะ ยินดีที่ได้รู้จักจ้า พี่วิทกาตอบกลับแม่ประคองด้วย เพิ่นก็สิเอิ้นนั่นคุณน้องปึกอยู่ สวัสดีจ้า ไปถึงแม้ตกไอ้สั้นแม้โอ้ยเนาะว่ามันสิขึ้นไป กลับ ไปที่ทำงานจ้ะกำลังสิกลับแล้วเสียงรถดังแน่ก็บ่เป็นหยังเนาะ ไฟขึ้นไหมจ้ะสวัสดีจ้า หลายบ้าน มีอยู่ จะไม่มี จะมีไหมอยู่สอง ความหมายนะ ค่ะพี่เวชจ้ะเดี๋ยว ไอ เดินทางปกติ ไอ้ที่เฮากดไลค์กดไอ้ดวงใจแหมค่ะ คุณพี่เวจ้ะ สวัสดีค่ะ แต่ยายตึงบ่ฮู้ว่าปิดไมค์ตัวล่างปิดตัวใดบ่ฮู้อะ <laughs> บ่ทันได้รู้ น้องเข้ามาหากะอมยิ้ม ยิ้มบ่หุบแล้วจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> แม่นบ่ นะคะเพื่อนๆ จ้ะ ทักทายจับมือกันจ้ะ ทักทายจับมือกัน จับมือกันไปจ้ะ จับมือกันไป มากนะคะ ขอบคุณพี่เวทภากาค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ ก็จ้ะ ก่อนขึ้นไลฟ์ทำ เพิ่นก็สิเอิ้นนั่นคุณน้องปึกอยู่ <laughs> มาเป็นเพื่อนพ่อบ้านซื้อน้ำมันคือเก่าจ้า สวัสดีจ้าเนาะ จ้า ทักทายจับมือกันจ้ะ ทักทายจับมือกัน จับมือกันไปจ้ะ จับมือกันไป อัน เมื่อคืนเนี่ย พี่เวมาเปิดไอ้ดวงตาให้ยายตึงก็ดีใจหลายจ้า ดีใจหลาย ดีใจมากมายเลยจ้า แต่ว่าไอ้ บ่เป็นหยังเนาะจ้าเนาะ ก็คือสิบ่ว่ากันเนาะจ้า <laughs> คุณแม่กัลยา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่กัลยา ภูเดช สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ สวัสดีค่ะ อยู่ถนนใหญ่จ้ะ อยู่ถนนใหญ่ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่มาเป็นกำลังแรงใจยายตึง สวัสดีจ้า สวัสดี